ความร่วมมือจากเองอ่ะ
ผมให้ความร่วมมือได้พี่แต่ผมอะยังไม่รู้เรื่องเลยว่าจริงๆอ่ะต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรอะอย่าง
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อย่างเนี้ยอ่ะผมอะแค่รู้จักกับพี่เหมียว
ไม่พี่ถามอ่าอย่าเพิ่งมึงฟังพี่ก่อน
ครับ
มึงไปดิวรถตู้เนี่ย ทำมากี่ครั้งแล้วเริ่มเอ้ยไม่ใช่รถตู้รถรถรถยนต์กระบะที่เอามาใส่ใส่หลังคาเนี่ยขนของเนี่ย
รถตู้ ครับ
ทำมากี่ครั้งแล้ว
รถใส่หลังคาขนของ
รถกระบะอ่ะ
รถกระบะ
อ่ารถเช่าอ่ะ ทำมากี่ครั้งแล้ว
รถเช่าเนี่ยผมผมไม่เคยทำพี่ไม่ไม่ไม่เคย
ก็ไม่ให้ความร่วมมืออีกแล้วนะ
ไม่แต่ว่ามันมีคดีที่ผมประกันตัวสู้อยู่ตอนเนี้ยอ่ะมันมันมีมีเท่านั้น
อืม
ครับ
แล้วสิ่งที่พวกที่มามาจับยิ้มเนี่ยยิ้มรู้ว่ายิ้มทำผิดอะไรยิ้มรู้ไหม
คือผมพอได้ฟังไอ้นี่คือผมรู้ว่าพี่เหมียวโดนจับ
อ่า
แล้วมันน่ะคือผมก็โอนเงินไปไปมาๆระหว่างแกบ้างอ่ะ ก็เอาตรงๆคือผมเออโอเคผมคิดว่าน่าจะมีหมายเรียกมาให้ผมไปรายงานตัว
โอนค่าอะไรโอนค่าอะไร
โอนเงินยืมบ้างเงินคืนบ้างโอ้สารพัดเหมือนกันพี่
เอาอีกแล้ว
คราวนี้พอตอนที่เข้ามาเจอ
อืมยิ้มไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับตำรวจเลยนะ
พี่ครับตอนที่เข้ามาเจอ
เบอร์โทรศัพท์ที่ยิ้มใช้ในการโทร หาเหยื่อ หกแปดสี่หนึ่งอ่ะ
หกแปดสี่หนึ่ง
เป็นเป็นเป็นเบอร์ยิ้มยิ้มไหม
ไม่ครับ
แล้วยิ้มมีเบอร์เบอร์เบอร์นี้ไหม
ผมเบอร์ผมมาลงท้ายตองห้า
สรุปยืนยันยืนยันว่าไม่มี
ครับ
มี พี่ให้พูดอีกทีนึง
ครับ
ไม่มี
ครับ
โอเค
ลองดูนะอ่าเดี๋ยวเราลองโทรลองลองโทรแล้วกัน
อ่าเรา เดี๋ยวพี่จะลองโทรนะ
ครับ
อ่ะ ครับอ่ะมาดูในห้องน้ำมา มาดูในห้องน้ำ
อ่ะยิ้มอ่ะเปิดเปิดอันนี้อ่ะ
อ่า อ่าเปิดไป อ่าเปิดไป
ครับ
อ่า
อันนี้กระเป๋าใคร
อันนี้กระเป๋าผม
กระเป๋ากระเป๋ายิ้ม
ครับ
อ่ะมีสายเข้า
ครับ
อ่าลองเปิดดูดิว่าเบอร์อะไร
อ่ะเปิดเปิดดู
อ้าวหกแปดสี่หนึ่งมาอยู่ได้ไงอ่ะ
อ่ะอ่ะยิ้มลองเปิดดู
อันนี้คือเบอร์ตำรวจนะที่โทรไป
ครับ
หาเบอร์หกแปดสี่หนึ่ง
อ่าใช่ อันนี้เบอร์ผมเอง
อ้าวแล้วมาอยู่กับของเราได้ไง
อืม
อ่ารับสายเลยรับสายเลยก็ได้
อ่ะ
ครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับ
อ่าเบอร์เบอร์คนร้ายอยู่กับเราได้ไง
คนร้าย
เราแกะรอยได้ก่อน แล้วก็สามารถเตือนนะครับ เตือนนิติบุคคลผู้ให้เช่านะครับ ก็สามารถยับยั้งในความเสียหายครั้งนี้ได้อีกสิบคันนะครับไม่งั้นก็ จะโดนแก๊งนี้เนี่ยลักไปอีกสิบคันนะครับ ที่สำคัญเนี่ยวันนี้อยากจะมาขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับ เตือนภัยนะครับ ให้ระวังป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ที่ชอบแอบอ้างดังนี้นะครับ คือข้อแรกเนี่ย บริษัทนิติบุคคลเนี่ยก่อนที่จะให้เช่ารถเนี่ย ซึ่งคราวนี้เข้ามาในนามในในรูปของนิติบุคคลเนี่ย ขอให้มีการตรวจสอบนะครับ นิติบุคคลของผู้เช่านะครับ ดูความน่าเชื่อถือต่างๆ นานานะครับ ประการที่สองนะครับ ควรจะพบเจอกับผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจโดยตรงของบริษัทนิติบุคคลนั้นนะครับ ประการต่อไปครับประการที่สามคือในการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับ ไม่ควรทำแบบส่งเอกสารไปไปมาๆนะครับก็ควรจะเจอหน้า ผู้ที่ทำนิติกรรมสัญญากับเราโดยตรงนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ หากพบเหตุการณ์ ที่ต้องสงสัยว่าเราโดน มิจฉาชีพโจรกรรมรถไปแน่นอนแล้วนะครับ เช่นการตัดสัญญาณ จี พี เอส หรือว่าไม่สามารถติดต่อกับผู้เช่ารถได้เนี่ย ให้รีบโทรศัพท์มาหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับแจ้งตำรวจทางหลวงเรานะครับเพื่อจะ สกัดจับแล้วก็ระงับความเสียหายได้ทันท่วงทีนะครับ ก็ในรายละเอียดในของคดีเนี่ย จะขออนุญาตให้ทางท่านผู้กำกับสองนะครับเป็นผู้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปครับ
ครับขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับคือเคสนี้นะครับสืบเนื่องจากถ้า พี่น้องสื่อมวลชนจำได้เมื่อประมาณเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับทางกองบังคับการตำรวจทางหลวงโดยกองกำกับการสองเนี่ยได้มีการแถลงข่าวจับกุมขบวนการฟอกขาวรถยนต์นะครับแล้วก็จับกุมคนร้ายได้ทั้งหมดแปดคนนะครับในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหลังจากที่เราได้แถลงข่าวออกไปเนี่ยนะครับทาง ผู้เสียหายของบริษัทที่ถูก ลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายหลอกเช่ารถไปเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วว่าอยากจะขอความช่วยเหลือน่าจะชุดชุดปฏิบัติชุดนี้น่าจะสามารถติดตามรถหรือว่าจับกลุ่มคนร้ายมาลงโทษได้ก็เลยประสานมายังท่านผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับแล้วทางท่านผู้บังคับการก็เลยประสานมายังทีมงานชุดจับกลุ่มชุดเดิมที่จับแก๊งฟอกขาวรถยนต์ให้ทำการคลี่คลายเคสนี้อย่างเร่งด่วนนะครับเพราะถือว่าเป็น ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชก็สั่งการโดยตรงเลยนะครับว่าเคสนี้ให้รีบเอากลุ่มคนร้ายเนี่ยมาลงโทษตามกฎหมายให้จงได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อกระผมได้รับ คำสั่งจากผู้บัญชาก็เลยได้ประชุมชุดสืบสวนชุดเดิมในเรื่องเคสฟอกฟอกขาวรถนะครับถึงแนวทางการสืบสวนนะครับก็เราก็ทำการสืบสวนทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินกล้องวงจรปิดพยานบุคคลแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็สามารถทราบว่ากลุ่มคนร้ายเบื้องต้นนะครับมีทั้งหมดสี่คนนะครับมีการแบ่งหน้าที่การทำอย่างชัดเจนเลยนะครับนะครับแบ่งเป็นนะครับคนแรกนะครับที่ได้แชมป์ เอส เอ็ม อี ประเทศไทยนะฮะเป็นชื่อนายพัชรินนะครับชื่อเล่นก็คือใช้ชื่อแจ็คบ้างนะครับใช้ชื่อยิ้มบ้างนะครับอ่าเป็นตัว วางแผนทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นตัวโทรศัพท์นะครับเพื่อล่อลวงเหยื่อขอเช่ารถยนต์นะครับนะครับโดยตนเองเนี่ยอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีการจดทะเบียนบุคคลถูกต้องนะครับอยู่ที่ลำผักชีกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเหยื่อหลงเชื่อนะครับก็จะมีการขอเช่ารถเบื้องต้นผู้เสียหายที่แจ้งมาเนี่ยโดนขอเช่ารถหกคันนะครับโดยทำสัญญาเช่ากันห้าปีนะครับสัญญาเช่าปี คันหนึ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อคันต่อเดือนนะครับแล้วต้องมีการชำระค่าเช่าล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับเมื่อผู้เสียหายตกลงค่าเช่าเสร็จนะครับในผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็น mastermind เนี่ยก็จะนัดผู้เสียหายเนี่ยมาที่บริษัท ครับเป็นบริษัทอ่าอยู่ที่สอนอาเขตลำผักชีนะครับเป็นบริษัทชำแหละซากไก่มีการทำสัญญาเช่ากันที่นั่นจากนั้นนายแจ็คเนี่ยนะครับที่อ้างว่าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยก็จะพาผู้เสียหายเดินดูกิจการ ในบริษัทว่ามีการทำอย่างเนี่ยมีการชำแหละซากไก่นะครับแล้วต้องการรถยนต์กระบะเพื่อใช้ในการขนไปส่งให้กับ ผู้ประกอบการรายอื่นต่อนะครับซึ่งเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับทำให้ผู้เสียหายยินยอมปล่อยรถให้เช่าในปริมาณที่มากๆนะครับเมื่อผู้เสียหายหลงกลแล้วนะครับก็จะมีการทำสัญญาเช่ารถนะครับ คนผู้ต้องหาที่ที่สองนะครับคือนางสาวมนัญชยาเนี่ยนะฮะก็คือทำหน้าที่คนนี้เป็นกรรมการบริษัทคนที่สองนะครับซึ่งถูกออกหมายจับเรียบร้อยนะครับจับกุมเรียบร้อยนะครับจะเป็นคนที่สร้างความน่าเชื่อถือนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทมีการจดทะเบียนนิติบุคคลถูกต้องนะครับให้ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับส่วนผู้ต้องหาที่สามนะครับนางสาวพรพันธ์เนี่ยนางสาวพรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่รับมอบอำนาจมาจากผู้ต้องหาที่สองเพื่อมาทำสัญญาการเช่าแล้วก็ทำสัญญารับรถนะครับส่วนผู้ต้องหาที่สี่นะครับคือนางสาวนวรัตน์นะครับนางสาวนวรัตน์เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ในการรับเงินนะครับจาก mastermind ผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยเอาไปเข้า ที่เคาน์เตอร์ธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับสาเหตุที่เอาไปเข้าเนี่ยมีนัยสำคัญนะครับเพื่อปกปิดร่องรอยนะครับทางเส้นทางการเงินบัญชีต้นทางนะครับไม่ให้ตำรวจสามารถสืบทราบได้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการสืบสวนอย่างละเอียดและจับกุมคนร้ายได้นะครับเราสามารถจับกุมคนร้ายได้ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับคนร้ายคนแรกที่เราจับได้นะครับคือผู้ต้องหาที่สี่นะครับนางสาวนวรัตน์นะครับรายที่สองคือนางสาวมนัญชยานะครับรายที่สามคือ นางสาวพรพันธ์และรายสุดท้ายคือ mastermind ที่น่าสังเกตเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ย mastermind เนี่ยเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถปิดร่องรอยตำรวจไม่สามารถสืบตัวหาเขาได้อย่างแน่นอนทำให้เกิดอะไรขึ้น ทราบไหมครับก็คือว่าในวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทางทีมงานชุดจับกุมเนี่ยกำลังเดินทางไปจับกุมเพราะเราพิสูจน์ทราบได้แล้วว่า ตัวผู้ต้องหาพักอยู่ที่ไหนก็เลยรีบเดินทางไประหว่างนั้นเนี่ยผู้ต้องหาที่สี่ยังโทรหลอก บริษัทที่จะโดนสิบคันเลยครับบอกว่าให้เตรียมรถให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเขายังไม่รู้ว่าเขากำลังจะโดนนะครับสุดท้ายเราก็จับตัวได้เรียบร้อยนะครับก็ เบื้องต้นเนี่ยบริษัทที่โดนหลอกไปทั้งหมดเนี่ยสี่บริษัทนะครับ รถที่ถูก ติดต่อขอเช่าทั้งหมดยี่สิบสี่คันสิบสี่คันส่งมอบเรียบร้อยนะครับอีกสิบคันเนี่ยเราสามารถแจ้งเตือนกับทางบริษัทดังกล่าวยับยั้งการส่งมอบได้ทันนะครับจากนั้นเนี่ยมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบสองล้านบาทนะครับในส่วนของการสืบสวนรายละเอียดอย่างเชิงลึกเนี่ยนะครับ ภายในระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมานะครับกลุ่มคนร้ายเนี่ยได้รถไปเนี่ยสิบสี่คัน นะครับสิบสี่คันเนี่ยเราสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะ น่าจะได้รถไปเนี่ยทำมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองปีได้รถไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันนะครับซึ่ง ผู้เสียหายสี่บริษัทเนี้ย บริษัทแรกนะครับเสียหายที่เขตสน.ลำผักชีนะครับหกคันก็คือของผู้เสียหายที่แจ้งมาอีกสองคันอยู่ระหว่างการนำหลักฐานไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับจุดที่สองนะครับก็คือสน.ทองหล่อนะครับเขตพื้นที่ทองหล่อโดนไปสี่คันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการสืบสวนสอบสวนนะครับ อ่าอีกสองคันเป็นของสน.พหลโยธินนะครับก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะครับ อ่าสน.ที่สี่คือสน.มักกะสันอันนี้โดนสิบคันนะครับ บริษัทที่โดนเนี่ยก็คือก็มาในวันนี้ด้วยก็อาจจะโดนข้อหาพยายามลักทรัพย์นะครับซึ่งทางตำรวจทางหลวงนะครับอยากประชาสัมพันธ์ใช้พื้นที่ตรงนี้ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนนะครับที่โดนแก๊งแก๊งเนี้ยหลอกลวงไปนะครับอยากให้รวบรวมหลักฐานไปแจ้งความร้องทุกข์ยังสถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุนะครับท้องที่เกิดเหตุคือท้องที่ที่ทำสัญญาการเช่ารถก็ได้ครับนะฮะแล้วเดี๋ยวทางตำรวจทางหลวงเนี่ยท่านผู้ว่าการท่านสั่งการแล้วครับเดี๋ยวท่านจะให้ตำรวจทางหลวงกองสองเนี่ย แชร์ เกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลของผู้ต้องหาไปนะครับเพื่อจะได้เอาไปรวบรวมไว้ในสำนวนแจ้งเพื่อจะเอาไปแจ้งข้อหากลุ่มผู้ต้องหาให้รับโทษเพิ่มขึ้นนะครับผมขออนุญาตครับขอบคุณครับ
ครับ พี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ผู้ต้องหาทุกคนไม่ให้ความร่วมมืออันใดเลยครับปฏิเสธทั้งหมดนะครับ ครับผม
แล้วสองปีรถก่อนหน้านี้ไปที่ไหนครับก่อนหน้านี้ที่ที่เขาเช่า
คือ
เขาทำมาสองปีใช่ไหมฮะ
ฮัลโหล ใครนะ
เขาเขาเขาทำมาแล้วสองปีใช่ไหม
คือเราสันนิษฐานว่าทำมาไม่ต่ำกว่าสองปีนะครับครับ
แต่ไม่มีผู้เสียหายก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคือการที่ว่าเราจะทราบผู้เสียหายในตอนนี้ผมเชื่อว่าหลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปน่าจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับครับ
คือเคสเนี้ยครับ กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย เป็นพวก มีความรู้ความสามารถความฉลาดนะครับแต่อายุยังน้อยแล้วก็ ต้องการได้เงินด้วยความรวดเร็วโดยไม่ต้องลำบากก็ จะมีไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยที่แปลกๆมาเนี่ย มาเพื่อเป็นการ หลอกลวงนะครับผู้เสียหายแล้วก็ลักทรัพย์ไปเนี่ยแล้วก็ ปกปิดร่องรอยในการกระทำความผิด เป็นการยากที่จะ รวบรวมพยานหลักฐานในการแกะรอยการทำผิดต่างๆของเขาแต่ก็ จะเก่งแค่ไหนยังไงการกระทำผิดก็ต้องมีร่องรอยครับก็ เราก็ต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ครับ
แล้วผู้ต้องหาทั้งสี่คนนี่เขามีความสัมพันธ์แล้วเขามารู้จักกันได้ยังไงทำไมถึงได้มารวมเป็นแก๊งเดียวกันได้อะคะ
ครับขออนุญาตผู้บัญชาครับ ก็สืบเนื่องจากนายภัทรจารินหรือนายแจ็คเนี่ยครับก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok นะครับใน Facebook ต่างๆครับก็จะมีการไลฟ์เชิญชวนให้มาทำธุรกิจ ต่างๆนานาครับก็ ผู้ต้องหาคนอื่นๆเนี่ยน่าจะเข้าไปทาง Messenger นะครับที่ติดต่อแล้วก็คุยพูดคุยทางธุรกิจที่นายแจ็คเสนอครับ นายแจ็คเนี่ยก็มีการเสนอ ใครอยากจะกู้รถนะครับที่แล้วตัวเองติดแบ็คลิสต์เนี่ยสามารถดำเนินการได้ก็จะมี ผู้สนใจเนี่ยเข้าไป inbox จำนวนมากนะครับก็เราสันนิษฐานว่าจากช่องทางโซเชียลมีเดียครับ ที่ทำให้มาเป็นเพื่อนกันครับ
แล้วแล้วนายแจ็คนี่ก็คือว่าเอ่อปกติเนี่ยเขามีอาชีพเดิมของเขาไหมคะหรือว่าเขาทำเฉพาะโจรกรรมอย่างเดียวเลย
ครับก็จะเป็นการขายสินค้าออนไลน์นะครับขาย ยาวิตามินต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนายแจ็คเองเนี่ยก็มีอาชีพหลากหลายนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างก็จะไป อาศัยภาพคู่กับอินฟลู ชื่อดังท่านอื่นๆนะครับอย่างเช่น คนที่มีกระแสในโซเชียลมีเดียอย่าง รายการโหนกระแสและมีการถกเถียงกันเรื่องหนี้สินต่างๆนะครับ นายแจ็คก็จะขอไปเกาะกระแสด้วยแล้วเพื่อเรียก ยอดวิวยอดไลค์ตาม Facebook หรือว่า TikTok นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะโฆษณาตัวเองกุเรื่องว่ามีสวนมะม่วงร้อยไร่นะครับ สร้างความน่าเชื่อถือครับสามารถออกรถเบนซ์ได้นะครับตัวเองก็อายุแค่ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทำงานไม่เป็นหลักแหล่งนะครับก็ ลักษณะจะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือทางแพลตฟอร์มครับ
แล้วแล้วการไปจดทะเบียนนิติบุคคลอันนี้หมายถึงว่าเขาอะจดเพื่อว่าจงใจทำกระทำความผิดหรือว่าไปจดเพื่อทำธุรกิจจริงๆนะคะ
สืบสืบเนื่องจากมีความน่าเชื่อถือทางโซเชียลมีเดียแล้วนะครับก็มีการชักชวน ผู้ประกอบการต่างๆนะครับทั้งบริษัทนิติบุคคลแล้วก็บริษัทธรรมดาเนี่ยให้เข้ามา co กันมาจอยกันนะครับเพื่อจะทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับก็ไปเห็นช่องว่างของบริษัท เอ็ม วาย เอ็น นะครับที่ผู้บริหารเนี่ยไม่ได้ เข้าอายุประมาณเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ปล่อยปละละเลยแล้วก็ใช้ชื่อกรรมการ อีกสองท่านนะครับที่ไม่ได้มาดูแลบริษัทนะครับ เมื่อนายแจ็คเห็นช่องว่างตรงนี้ครับก็เอาเอกสารบริษัทที่จะมาจอยธุรกิจเนี่ยเอาไปแสวงประโยชน์นะครับเอาไปปล่อยสมมติผมได้มา statement ได้มาสิบผมก็ทำไปสิบชุดเลยจากนั้นผมยื่นบริษัทเช่ารถไปสิบที่เลยครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณสักสี่ที่ห้าที่ที่สนใจ แล้วก็ตกเป็นเหยื่อครับครับ
อันอันนี้นี่คือเขาเขาทำเริ่มซับซ้อนขึ้นเอ่อใช่ไหมคะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเอ่อแก๊งโจรกรรมรถก็คือเช่ารถแล้วก็หนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่อันนี้คือมันมีความซับซ้อนขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ก็จากที่เราจับกลุ่มมาและแถลงข่าวมาตลอดนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการพัฒนาขึ้นนะฮะเมื่อก่อน ก็เป็นการเอารถจากรถหลุดจำนำใช่ไหมครับหรือการเช่าส่วนตัวนะครับแต่คราวนี้ ทางกลุ่มผู้ต้องหาก็สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นโดย ใช้การเช่าในรูปแบบของนิติบุคคลในรูปแบบบริษัท ซึ่งถ้าดูจากประวัติของตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีความ มีการได้รับรางวัลในการเกี่ยวกับเรื่องการ เขียนโครงการธุรกิจอะไรเงี้ย ซึ่งการเช่าในรูปนิติบุคคลเนี่ยนอกจากสร้างความน่าเชื่อถือแล้ว มันยังเช่าได้ทีหลายๆคันถูกไหมฮะเพราะว่าอ้างว่าจะไปใช้ประกอบธุรกิจเนี่ยครับมันก็ การทำผิดของคนร้ายเนี่ยก็จะมีการพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งก็ เคสนี้ก็เหมือนกับ เป็นเคสแรกๆนะฮะที่ที่ที่เราพบว่าใช้รูปแบบการเช่าแบบนี้นะครับรูปแบบการเช่าโดยนิติบุคคลเพราะเช่าแต่ละที่เนี่ยก็หกคันสิบคันนะครับ ก็ทำทีเดียวก็ได้ได้หลายคันนะครับ
คือคือคือการสร้างความน่าเชื่อถือของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเอ่อมีอะไรแบบว่าทำให้ทำให้ผู้ผู้ให้เช่าเนี่ยเขามั่นใจถึงขนาดให้ปล่อยรถไปเป็นสิบคันนะคะ
ก็โปรไฟล์ของบริษัทนะครับก็สร้างภาพบริษัทขึ้นมาว่ามีกิจการ ทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็เอาเอกสารอะไรมาสนับสนุนนะครับเพราะการ พอเวลาไปเช่ารถจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงขออนุญาตทางผู้เสียหายช่วยช่วยให้ให้รายละเอียดด้วยนะครับ เวลาเช่ารถจริงๆเนี่ย ทางฝั่งผู้ให้เช่าอ่ะ ส่วนมากก็ตรวจสอบ อ่าเกี่ยวกับโปรไฟล์ของบริษัทนะครับพอมีเอกสารอะไรน่าเชื่อถือมาเนี่ย ก็ ก็เออถ้าดูแบบเออน่าเชื่อถือเนี่ยเขาก็ ก็คงจะต้องปล่อยให้เช่านะครับคงไม่ได้ลงไปรายละเอียดขนาดที่ว่า ต้องไปรื้อค้นประวัติอะไรมากมายนะครับก็คงดูเอกสารที่ที่ทางผู้เช่านำมาเสนอครับ พอพอทางนี้มีสร้างย้อนไปดูโปรไฟล์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลในอะไรเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้น่าเชื่อถือนะครับก็ทำให้โอกาสการปล่อยเช่ารถเนี่ย มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูจากรถเมื่อกี้พี่นักข่าวถามนะครับคิดว่ารถไปไหนใช่ไหมฮะ รถที่ผ่านมาไปไหน ถ้าดูจาก เราจับมาเยอะนะครับรถไม่ว่าจะเป็นเคสหลุดจำนำเคสอะไรก็แล้วแต่ รถรุ่นนี้ครับเป็นรถ Toyota Revo เนาะ Prerunner ซึ่งเป็นรถที่ยกสูง เบื้องต้นเนี่ยถ้าถ้าตอนนี้กำลังขยายต่อเพราะว่าเหตุการณ์มาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าจากประสบการณ์ของชุด ชุดรถนะครับเชื่อว่ารถพวกนี้ส่งออกต่างประเทศทั้งหมดนะครับ เพราะเป็นรถที่ตลาดต่างประเทศต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยยี่ห้อและด้วยลักษณะตัวรถที่มีการยกสูงด้วยครับ
คือรถของกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ป้ายแดงหมดเลย
ระยะเวลาในการส่งออกนี่คือหมายถึงว่าเช่าปุ๊บไปไปปั๊บหรือว่าเรามีระยะเวลาในการเจ้าของมีสิทธิ์ในการแบบเห็นรถตัวเองอยู่ในประเทศบ้างไหมคะ
ครับก็จากสัญญาณ จี พี เอส ที่ Toyota Connect แจ้งนะครับ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง วันก็ตัดสัญญาณ จี พี เอส ทิ้งครับ แล้วก็ไปพบบริเวณก่อนออกนอกประเทศก็คือชายแดน ก็จะมีทั้งพม่าทั้งลาวครับ ใช้เวลาดำเนินการแค่ไม่เกิน สอง วันครับ
ผมขออนุญาตเสริมนิดนะครับทุกเคสครับผู้เสียหายทุกคนนะครับจะถูกหลอกไปเชื่อที่บริษัทนี้หมดเลยนะครับจะพาไปดูบริษัทเนี่ยมีการทำแบบนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมีการชำแหละไก่เนี่ยต้องการรถเพื่อเอาไปขนซากไก่อะไรเงี้ยครับก็คืออันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้เสียหายเชื่อครับถึงยอมให้รถเช่าในปริมาณที่เยอะครับประมาณนี้ครับ
นายแจ็คนี่คือเขา แบบชอบปรากฏตัวชอบเป็นอินฟลูเอนเซอร์นี่แสดงว่าคือเขาก็แบบว่าเหมือนไม่ได้เกรงกลัวอะไรในการกระทำความผิดเบื้องหลังของเขาค่ะ
การกระทำความผิดต่างๆนานาเนี่ยนายแจ็คไม่เคย ให้บัตรประชาชนที่อยู่อะไรของตัวเองเลยนะครับไม่เคยแสดงตัวปกปิดทุกอย่างแล้วก็มีการใช้นอมินีในการทำดำเนินการแทนครับ
เขาเขาไม่เคยมีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไร ในในในโซเชียลก็คือจะใช้ชื่อคนอื่นเหรอคะ
หมายหมายถึงที่ติดต่อกับบริษัทเช่ารถนะครับ ก็ไม่เคยส่งหลักฐานแสดงตัวตนใดๆทั้งสิ้นกับทางบริษัทเลยนะครับก็ใช้นอมินีทุกอย่างในการประสานงานติดต่อทำนิติกรรมสัญญาอะไรต่างๆนานาครับ เขาคงคิดว่าตำรวจไม่สามารถถึงตัวได้ครับ
คือถ้าอีกส่วนหนึ่งเขาพยายามหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายนะครับใช้จุดช่องว่างข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย ซึ่งที่ผ่านมาก็คงคงใช้ได้ครับแต่พอพอเราทุกเคสเนี่ยถ้าเราทำจริงจังเนี่ยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก พื้นที่ครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจนครบาลมากที่ว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยร่วมมือกับเราทุกอย่างทุกประเด็นนะครับ เราจึงเอารวบรวมหลักฐานจน จนสามารถเอาผิดได้นะครับคือถ้าพนักงานสอบสวนไม่ไม่ไม่จริงจังกับเคสนี้ก็คงแบบ ก็จะอาจจะตีความเป็นเอ้ย เป็นเรื่องแพ่งเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยฮะแต่คราวนี้ทางนครบาลร่วมมือกับเราเต็มที่เลยก็ ทำให้สามารถดำเนินคดีได้นะครับเขาพยายามใช้ช่องว่างจนแบบว่า ช่องว่างของกฎหมายอ่ะจนแบบว่า เออมันทำมันยากอ่ะมันต้องใช้ความพยายามในการสืบสวน ความพยายามในการร้อยเรียงถ้อยคำที่จะไปฟ้องเขาอะครับมันใช้ความพยายามเยอะ ก็คงคิดว่าเอ้ยตำรวจบางที่เอ่อไม่ชำนาญก็อาจจะดำเนินคดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอดีทางเราทางผู้กำกับสองท่าน มีประสบการณ์มาเยอะก็เลยสามารถเอาผิดได้ครับ
คือขออนุญาตเพิ่มเติมแค่นี้ต้องขอขอบคุณสน.ลำผักชีมากเลยนะครับโดยท่านท่านผู้กำกับนะครับท่านให้ความร่วมมือมากเลยนะครับก็ท่านก็มองว่าทางตำรวจทางหลวงเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องเคสนี้ท่านก็สนับสนุนในด้านงานสอบสวนนะครับทางท่านรองเกลือนะครับแล้วก็ทีมงานก็ได้ทำรายงานสืบสวนให้ละเอียดที่สุดเพราะว่าเคสเนี้ยผู้เสียหายเนี่ยคิดว่ายังไงเนี่ยคงโดนไม่ยักยอกก็ฉ้อโกงใช่ไหมครับยอมความได้แต่เราไม่ยอมนะครับเคสนี้ต้องเป็นอาญาแผ่นดินนะครับก็คือลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีมีเจตนาชั่วร้ายแต่แรกต้องการจะเอารถไม่ได้ต้องการที่จะยักยอกหรือฉ้อโกงต้องการจะลักแต่ว่าเลี่ยงอุบายนะครับก็เลยเราก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเอาข้อหาที่ยอมความไม่ได้คือลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายครับ
พอจะยึดทรัพย์สินเห็นเส้นทางอะไรของเขาบ้างไหมอะคะ
ก็นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำต่อไปครับ นะครับก็ เข้าความผิดนั่นไหมความผิดเกี่ยวกับเรื่อง ฟอกเงินใช่ไหม เข้าไหมก็ดูเบื้องต้นเนี่ยก็มีแนวทางที่ไปได้นะครับ ก็จะต้องดำเนินการต่อไปเพราะว่า มันก็ต้องตัดช่องทางที่เขาสามารถจะดำเนินการต่อไป ให้ได้ทั้งหมดนะครับเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดถ้าดำเนินการยึดได้เราก็ต้องทำนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะงอกเงยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย ทั้งเรื่องยาเสพติดทั้งเรื่องรถเนี่ยมันงอกเงยมาเรื่อยๆนะครับทุกวันเนี่ยเพียงแต่ว่ามันมันอาจจะไม่ไม่ไม่เป็นข่าวที่ว่า ดังมากเท่ายาเสพติดแต่ถ้าดูจริงๆอ่ะความเสียหาย ไม่น้อยเลยนะครับที่จับมาแต่ละแก๊งแก๊งแต่ละเคสเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่าถึงทุกวันนี้เป็นพันเป็นพันล้านแล้วนะ นะครับเป็นพันล้านแล้วนะที่รถหายไปนะครับ
เขาเอ่อบอกไหมคะว่าเขาอะเอาเงินไปทำอะไรอะคะเพราะว่าดูมูลค่ารถก็แพง
คือไม่ให้ความร่วมมือเลยนะครับเดี๋ยวเราขยายต่ออีกเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เลยมีการตัดอุปกรณ์ติดตามรถตัด จี พี เอส เนี่ยผมว่าไอ้คนเนี้ยมันทำเองคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมี อีกชุดหนึ่งอ่ะที่เป็นพวกเกี่ยวกับ ขนรถข้ามแดนไอ้นี่หารถไง ต้องมีอีกพวกหนึ่งทำหน้าที่ตัดอุปกรณ์สื่อสารแล้วก็ต้องมีอีกพวกหนึ่ง ที่นำรถข้ามแดนนะครับเดี๋ยวต้องขยายต่อครับแต่อย่างน้อยตัดตัวนี้ก่อน ตัดตัวนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าในขณะที่เราเข้าจับกุมเนี่ย ยังมีการพยายามที่จะหลอกรถเอารถคันอื่นเลยนะครับ และเชื่อว่าหลังจากแถลงข่าววันนี้แล้วเนี่ย คงมีผู้เสียหายอีกเยอะครับที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองโดนหลอก ให้เช่ารถไปอ่ะแต่ว่ารถไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ย คือเอารถไปขายต่อแล้วนะครับ นะครับ
แสดงว่ายังเหลือกลุ่มนักบินเหรอคะ ที่แบบว่าช่วยในการขนย้ายอะไรอย่างเงี้ย
มัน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 แน่นอนอยู่แล้วครับ มันคงทำแค่นี้ไม่ได้ แต่ตรงนี้มันเป็นหัว หัวที่เอารถเปิด นะเป็นช่องทางแรกที่เอารถเข้าสู่ตลาดมืดนะครับ นั้นเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ปุ๊บไอ้กลุ่มนักบินเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่เรา เดี๋ยวก็ขยายไปก็จะเป็นกลุ่มที่เราเคยจับจับทั้งหลายนั่นแหละนะครับ
คือขออนุญาตครับเคสนี้นะครับเดี๋ยวอย่างที่ท่านรองปูบอกครับเดี๋ยวเราจะขยายต่อนะครับทั้งกรรมการบริษัทที่ถูกว่าจ้างมานะครับกรรมการบริษัทถูกว่าจ้างมา สองหมื่น นะครับจากเจ้าของที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะสืบสวนทุกมิตินะครับว่าเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยซึ่งอายุมากแล้วนะฮะก็ตอนนี้เรายังให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากไม่ได้แต่ว่าเรากำลังทำอยู่ถ้าเกี่ยวข้องกับขบวนการ โจรกรรมรถเนี่ยเราจะเอาทุกเคสเลยนะครับทางท่านผู้การทางหลวงท่านสั่งมาอย่างเด็ดขาดครับขอบคุณครับ
ครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับปฏิบัติการ Fast Forward Furious นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีภาคสองแน่นอนครับ ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
มี